สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 มานำเสนอครับ อย่าต้องให้อายหมานะ เศรษฐาทวีสิน 1 ใน 3 ว่าที่นายกพรรคเพื่อไทย ดูมีความมั่นใจมาก ถึงขั้นลั่นปากว่า ต้องนายกอย่างเดียวเท่านั้น ตำแหน่งอื่นไม่สน น่าเลื่อมใส ฉะนั้นวันนี้ลองฟังวิสัยทัศน์เขาสักหน่อยมาไร ว่าจะเลิศเลอ perfect ขนาดไหน ผมฟังจากคลิปนะ พูดเท่มาก อดใจไม่ไหว จึงถอดความมาให้อ่านกันประมาณนี้ Geopolitics หรือภูมิรัฐศาสตร์ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าในช่วง 8 ปีที่ผ่านมานี้ เราไม่ได้พัฒนาไปเลย เราไม่ได้สู้กับตัวเราเอง เราไม่ได้สู้ เรากำลังสู้กับประเทศที่เขามีผู้นำซึ่งสามารถออกไปค้าขายเองได้ มีความถ่อมตนว่าฉันเป็นประเทศที่เล็กต้องออกไปหาเขา ไม่ใช่คอยให้เขามาหาเรา ถามตรงๆ เอเปกที่ผ่านไปเมื่อ 3 เดือนมานี้ ภาษานักธุรกิจเขามีว่าแล้วไง แล้วขั้นตอนต่อไปเราทำยังไง มีการแถลงไหมว่า 3 เดือนไปแล้วเราได้อะไรจากสิ่งที่ผ่านๆมา ท่านนายกบินออกนอกประเทศหรือไม่ บินออกไปค้าขายต่อไหม บินไปติดตามงานต่อหรือไม่ ว่าที่เขาเข้ามา 10-20 คนระดับท็อปทั้งนั้น เขาไปทำอะไรต่อหรือไม่ ไปทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อหรือไม่ ตรงนี้ผมถือว่าเราเสียโอกาสไปอย่างมาก ลองคิดดูอย่างนี้แล้วกัน ประเทศไทยนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะไปหมด ทุกคนก็อยากมาเที่ยว ทำไมเขาจึงไม่อยากมาทำงาน ผมเชื่อประเทศเรามีข้อดีอยู่เยอะมาก ที่อยากให้นักลงทุนเข้ามาทำงาน เข้ามาอยู่อาศัย healthcare ของเรา ระบบการแพทย์ของเราดีมาก ชาวต่างประเทศหลายๆคนเข้ามาเพื่อที่จะดูแลรักษามาดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นจุดสำคัญมากในการดึงดูดให้นักลงทุนอยากที่จะย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำธุรกิจ เรื่องลงทุนตรงจากต่างประเทศก็ลดน้อยลงไป ทำยังไงจะให้เขาเข้ามาได้ ไม่ใช่คุณส่งทูตพาณิชย์ไป ไม่ใช่คุณส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไป ท่านนายกต้องไปเอง ถ้าเรามีผู้นำที่เห็นความสำคัญของภูมิรัฐศาสตร์ แล้วออกไปทำเรื่องนี้เรื่องพวกนี้ แล้วลองคิดดูสิครับ การลงทุนจะเข้ามา เขาจะเอาไปเปิดตลาดใหม่ เอาสินค้าไทยไปขาย ไม่ว่าสินค้า OTOP SME มันให้โอกาสกับคนไทยทั้งประเทศไปมีที่ยืนบนเวทีโลก ตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายมาก 8 ปีที่ผ่านมา ผมถือว่าเราถดถอย ตรงนี้เป็นปีที่น่าเสียดายมาก 8 ปีที่ผ่านมา เราได้อะไรจริงๆเราเสียอะไรไปเยอะมาก มันถึงเวลาที่เราต้องเข้าใจ ต้องพูดอย่างเปิดเผยจริงๆว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ที่เราจะมีการเลือกตั้ง เราอยากจะอยู่กับมันต่อไปอีก 4 ปีหรือเปล่า หรืออยากให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศในเชิงนัยยะจริงๆ นี่คือวิสัยทัศน์ตัวตายตัวแทนอุ๊งอิ๊งในเก้าอี้ว่าที่นายก ผมฟังประเด็นคนเป็นนายกต้องบินไปค้าขายเองทำให้คิดถึงอดีตนายกยิ่งลักษณ์ขึ้นมาติดหมัด ยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐาคงจะรู้จักนะ เธอเป็นนายก 25 เดือนทำสถิติโลก บินไปนอกถึง 43 ประเทศ รวม 55 ทริป เพราะบางประเทศไปซ้ำๆถึง 2-3 ครั้ง ผลาญเงินแผ่นดินไปมากกว่า 230 ล้านบาท แต่แหมสักดุ้นก็ยังขายไม่ได้ ถ้าเศรษฐาเป็นนายกผมมั่นใจนะ ว่าต้องบินไปขายบ้านขายคอนโด ได้กำไรโตแซงหน้า SC Asset แง่แง่ที่เศรษฐาใช้คำดูโก้ว่า ภูมิรัฐศาสตร์นั้นผมเคลิ้มนะ แต่มีอยู่ท่านเขาไม่เคลิ้ม นอกจากไม่เคลิ้มแล้ว ยังมีปฏิวิสัยทัศน์ตามโซเชียลอีกต่างหาก ผมเก็บมาฟ้องเอาหน้าคุณเศรษฐาด้วยแหละ เขาว่างี้ คนคนนี้ยังใช้ความคิดน้อยมาก ไปใช้คำใหญ่อย่างภูมิรัฐศาสตร์ ประกอบการวิพากษ์วิจารณ์นายกลุงตู่ให้ดูขลังว่า การที่นายกไม่ออกหน้าไปเจรจาการค้ากับบ้านเมืองอื่นเขาเลยนั้น แสดงว่านายกไม่รู้ไม่ใช้ภูมิรัฐศาสตร์เลยคำกล่าวอย่างนี้แสดงว่า สมองเขาไม่เข้าใจ ไม่เคยค้นเลยว่าความหมายแท้จริงของภูมิรัฐศาสตร์นั้นเป็นอย่างไร เขาสักแต่เอามาพูดมาคิดมั่วไปให้ดูโก้เท่านั้นเอง ที่จริงแล้วคำนี้เป็นคำที่ใช้วิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศ ว่าแผนที่ความสัมพันธ์ทางอำนาจมันปรากฏอยู่อย่างไร เช่น วิกฤตยูเครนได้ทำให้เยอรมันที่เดิมทีหลังสงครามโลกก็เป็นรัฐดาวเทียมของอเมริกา ทั้งการทูตและการทหารมาตลอด แต่เมื่อวันนี้อเมริกาจัดการเยอรมันด้วยวิกฤตยูเครน ให้เศรษฐกิจเยอรมันตัดขาดจากก๊าซราคาถูกของรัสเซียแล้ว เยอรมันก็ต้องไปพึ่งพาเอาก๊าซของอเมริกาเป็นลมหายใจเศรษฐกิจของตน จนวันนี้เกือบกลายเป็นอาณานิคมของอเมริกาไปแล้ว นี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่รัสเซียเลิกคิดเลิกหวังจะสัมพันธ์กับตะวันตก มุ่งหน้าไปสร้างความสัมพันธ์ทางอำนาจและการค้าการลงทุนในเอเชียกับจีนอินเดีย นี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าไทยไม่กลัวเกรงสหรัฐอีกต่อไป ซื้อน้ำมันตรงจากรัสเซียมากลั่น ส่งแจกจ่ายทางท่อไปยังลาวเขมรเวียดนาม เพื่อกลายเป็นฮับพลังงานของอาเซียน นี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าไทยไปค้าขายกับโลกขั้วใหม่ทำสัญญา 5 ปี ขายข้าวชีวภาพให้ประเทศอิหร่านเป็นเงินรูเบิลตามปริมาณคุณภาพ และราคาที่กำหนดแน่นอนตลอดสัญญา แล้วหันมาทุ่มเทพัฒนาเขตปฏิรูปที่ดินในทุ่งกุลาให้เป็นคลัสเตอร์ข้าวชีวภาพทั้งผืนทุ่งเพื่อส่งอิหร่าน นี่ก็เป็นความเจริญโดยใช้ภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ของโลก สรุปแล้วที่หมอนี่มาพูดไม่เกี่ยวอะไรกับการใช้ภูมิรัฐศาสตร์เลย ตัวตนจริงจึงเป็นคนไม่มีวิสัยทัศน์และความสามารถทางความคิดที่จะเป็นผู้นำได้ ถ้าต้องพูดก็ต้องให้คนอื่นมาคิดให้ฟัง แล้วจำมาพูดออกทีวีทุกอาทิตย์ จนดูเหมือนว่ารู้เยอะมากๆ แบบเดียวกับที่ทักษิณออกทีวีมาตลอดเท่านั้นเอง หะแรก ผมเชื่อคุณเศรษฐานะ เพื่อความชัวร์เปิดวิกิพีเดียดู อ้าว ภูมิรัฐศาสตร์ตามมิติเศรษฐา มันมาจากตำราเล่มเดียวกับยิ่งลักษณ์นี่นา มีอีกประเด็น ขอฟ้องเอาหน้าคุณเศรษฐา คือตรงที่บอกว่า 8 ปีที่ผ่านมา ทั้งถดถอย ทั้งเสียโอกาส ประเทศชาติไม่ได้อะไรเลยนั้น มีคนไทยระดับบ้านๆ ไม่หล่อเท่าคุณเศรษฐา แต่หนวดเขาเซ็กซี่ยังกับคลาร์กเกเบิล เปิดกะโหลกโคกะลาผ่านติ๊กต็อกถึงคุณเศรษฐาว่า ลองฟังดูนะ เพื่อการพัฒนาวิสัยทัศน์จากฟุ้งสู่ฟาร์ม พี่คลาร์กเกเบิล intro หัวติ๊กต็อกอย่างนี้เลย อะไรที่มันถดถอยบอกผมหน่อย ผมโง่ สลิ่มโง่มันถดถอย โดยการที่ลุงตู่ถดถอย สร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนถดถอย ลุงตู่สร้างรถระบบรางคู่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของถดถอย ลุงตู่สร้างมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อทุกภูมิภาคถดถอย อะไรอีก ขุดรถไฟสายสีส้มลอดอุโมงค์ อุโมงค์แม่น้ำเจ้าพระยา ขุดอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้ถดถอยใช่ไหม ถ้าบอกฐานเศรษฐกิจ ฐานเศรษฐกิจคุณไม่รู้หรือ หลังจากเดือนตุลาขึ้นมา 4 เดือนนี้ GDP เพิ่มขึ้นเป็น 4% ฐานเศรษฐกิจนะผลักดันหลังจากพัฒนาพวกนี้ ถนนหนทางเยอะแยะมากมาย พัฒนามาแล้ว ผลักดันให้มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ GDP คนที่ลงทุนจริงๆ ประเทศญี่ปุ่นลงทุนไปกว่า 20,000 ล้านบาท ตามมาประเทศซาอุ วงเงิน 200,000 กว่าล้านบาท ผลักดันให้มีคลังน้ำมันอยู่ในประเทศไทย คุณเอาอะไรมาพูด ถดถอยตรงไหน ถ้าคุณบอกตรงๆมาเลยว่ากิจการของคุณมันจะเจ๊งแล้ว อันนั้นมันเรื่องของคุณ ประเทศนี้ไม่ได้ถดถอย ประเทศถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจใครจะเจ๊ง ชิบหายช่างแม่ง ผมไม่สนใจ ในฐานะประชาชนคนรากหญ้า ผมยังไม่มองแบบคุณ คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่าผม คุณอยู่สูงกว่าผม ไม่ว่าจะฐานะการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ คุณอยู่สูง ทำไมความคิดคุณ คุณเอาปากกามาวงเรื่องอะไรบ้างที่มันถดถอย เสียโอกาสอะไร จัดประชุมเอเปกที่จัดออกมาได้ดี ทั่วโลกก็ยอมรับว่าจัดออกมาได้ดีมาก ถดถอยเรื่องอะไร เสียโอกาสอะไร มีแต่ดึงนักลงทุน ตอนนี้ผลิตรถยนต์ระบบ EV ที่ใช้บนท้องถนนที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ GDP ที่จังหวัดระยอง งบประมาณจะสร้างรถพวกนี้ 150,000 คันต่อปี และปี 66 ต้องการคนงาน 650,000 คน คุณไม่รู้เรื่อง คุณอยู่ระดับสูงๆ คุณไม่รู้เรื่อง อาย ปวดประสาท เวรกรรม ถ้ามันจะเจ๊งก็ให้มันเจ๊งไปเถอะ ธุรกิจเอาปากกามาวงในฐานะสลิ่มคนเดียว ที่โง่บริสุทธิ์เลย โง่จริงๆ ประเทศมันถดถอยตรงไหน เสียโอกาสตรงไหน ระบุมาให้หน่อย อ้าว เศรษฐา ตอบเขาว่าประเทศมันถดถอยตรงไหน อย่าต้องให้อายหมาเชียวนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ